แนะนำแบบเบาะค่ะ ชุดสวมทับนะคะของ มาสด้า สอง ค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะจะเป็น แบบของชุดหุ้มเบาะในสีทูโทนค่ะ รุ่นของวิชชั่นนะคะ โดยเป็นสีเบจค่ะ คู่กับสีดำนะคะ ลักษณะของงานค่ะก็จะเป็นสีเบจตรงกลาง หนังสีดำด้านข้าง แล้วก็เดินด้วยด้ายตะเข็บคู่สีเบจเช่นเดียวกันนะคะ งานที่ออกมาค่ะเมื่อสอดรับกับกรอบพลาสติกต่างๆ คอนโซลและแผงข้างประตูนะคะ ความกลมกลืนออกมาจะได้ประมาณนี้ค่ะ มาชม ที่เบาะแถวสองบ้างนะคะ ลักษณะของงานเดินด้าย แล้วก็สีที่ตัดกันในแบบทูโทนค่ะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ มีกระเป๋าใส่ของให้แน่นอนว่าทั้งสองเบาะเลย แล้วก็ส่วนของ เบาะหลังค่ะ เบาะสามารถแยกพับได้นะคะ เหมือนเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ